ก็พยายามบอกหลายรอบแล้ว บอกจนปากเปียกปากแฉะบอกจนไม่รู้จะบอกยังไง บอกเป็นล้าน ก็ บอกว่า ทำไมเราถึงไปหมกมุ่นอยู่กับอีแจ่วฮ้อน มันเป็นเพียงแค่ ภาษา เดี๋ยวหาประจาก่อน เจื้อนใครรู้บ้างว่าอีตัวเวลา Twitter มันล็อกอ่ะ พอมันล็อกมันให้เรายืนยันตัวเราใช่ไหมว่าเราอ่ะตัวจริงตัวปลอมอ่ะมันให้เรา ส่งเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วเสร็จปุ๊บมันจะส่งรหัสกลับคืนมาหาเรา ในขณะเดียวกันอ่ะพอเราส่งไปแล้วอ่ะมันก็ไม่เห็นมีรหัสอะไรส่งกลับคืนมาหาเราเลยถามว่า ผมผิดพลาดตรงไหนเช่นผมใช้ ID หรือใช้เมลสมัครซ้อนกันหรือใช้เบอร์โทรศัพท์ซ้อนกันอย่างนี้หรือเปล่าถามว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สามารถสมัคร ID ได้2 ID ไหม2 Account ไหม2เมลสามารถสมัครได้2 Account ไหมอันนี้ ฝากเป็นการบ้านนะมาตอบด้วยที่คอมเมนต์นะเอาล่ะเราจะมาดูกันว่า อ๋อโอเคใช่ผมว่าจะหาคำถาม เนี่ยนะครับมีท่านอยู่ท่านหนึ่งถามว่าจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้หนี คำตอบเนี่ยมันไม่ได้หนีจากคำถามนะ แต่เพียงแค่ว่าไม่เข้าใจมันว่ามันอยู่ในที่เดียวกัน มันไม่ใช่วิชาใหม่หรือว่ามันไม่ใช่อะไรนั้นคนมาใหม่ก็ติดกับดักวิชาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวนะถ้าหาเจอก็เจอไม่เจอก็แล้วไปเพราะจำได้อยู่จำได้บ้างอยู่ โอเค เดี๋ยวนะครัช ไม่ได้เตรียมการสอนนะครับว่ามาด้นสดๆเห็นก็เข้าหูสู่ใจก็สมองมาทึดแจ๊ะนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องตอบแทนผลตอบแทนตัวเองนั่นแหละรู้สึกอย่างไรเข้าใจอย่างไรคิดอย่างตอบไปเลย แล้วก็ไม่ต้องรู้ดีแทนผมด้วย มันเราต่างฝ่ายต่างรู้ตัวเราอ่ะพอจบ ไม่ต้องรู้ดีแทนผล นะครับ ไหนอ่ะ คันฐานใช้ได้ เนี่ยอันนี้ก็น่าถามอันนี้น่าตอบนะอันนี้น่าตอบนะ ดูนะเขาบอกใช้ประโยชน์ในการพักสมองดีมาก พักสมองมันสมองเป็นภาษาเขาใช่ไหม ผม สมอนบทสมอนแห้น สมอนบทสมอนแห้นมันไม่ต้องพักถามว่ามันหล่อเลี้ยงด้วยอะไรมันหล่อเลี้ยงด้วยประแส ถ้าประแสคุณดี ประแสคุณดีคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะไม่โปร่งโล่งเบา ทีนี้พอคุณไปจำว่าสมองที่เขาว่านี่วิทยาว่านะว่าสมองเอาไว้คิดและมีอาหารเสริญ คุณก็ไปตามเขาอย่างนั้นนะ มันก็ไม่สามารถจัดการเรื่องกระบาลสเปียเราได้สักทีตามธรรมชาติ ถามว่าแล้วสมองเนี่ยเวลามันเลี้ยงเนี่ยมันเลี้ยงด้วยประแส ประแสผลิตจากไหนผลิตจากตุบตับ ตุบตับกระพริบประแส กระพริบปล่อยกระพริบปล่อยกระพริบปล่อยนึกออกไหม งงไหมเนี่ยกระพริบ เนี่ยกระพริบ เห็นไหมครับ กระพริบ กระพริบกระพริบ จังหวะไหนอะ จังหวะฟังให้ดีนะจังหวะปล่อยจังหวะปล่อย ปล่อยปุ๊บมันตัดระบบทันทีปล่อยปุ๊บตัดระบบ อีจังหวะปล่อยปุ๊บปล่อยอะไรประแส พอเป็นประแส ไอ้ในประแสเนี่ยมันวิ่งไปหาสมอบกหรือหลุมหรือไอ้กล่องดำ พอวิ่งไปกล่องดำ มันก็ทำให้อะไรครับ มีสัญญาณไฟเฟ้ในสมอบกสมอแห้งเนี่ย มันก็โปร่งโล่งเบาสิครับ นึกไม่ออกหรอก ก็ไม่ต้องไปนึกมันเพราะว่าอะไร มันไม่ได้ให้นึกมันไม่ได้ให้คิดมันไม่ได้ให้เข้าใจมันไม่ได้ใช่วิชามันไม่ใช่อะไรมันไม่คือลือ รู้อย่างเดียวว่า พิธีธรรมเห่าให้ฟังจบเฮ้ยรู้สึกว่ามันใกล้ใกล้กล้องมันใกล้กระดานไปไม่มีพื้นที่ในการเห่าหอนเลย โอเคนะตรงนี้ได้นะ โอเคไปต่อ เพราะฉะนั้น ตัวของการกระพริบไม่มีอาหารสมอนไม่มีอะไร ไม่ใช่อะไรไม่คืออะไรอ่ะอย่างที่วิทเยว่ากันแล้วกันนะไปจำวิทเยโอ้จำมันอยู่นั่นแหละ ตัดความรู้ก็บอกอยู่ว่าความรู้กับปัญญานะมันคนละตัวกันปะโถ ไอความรู้มันก็อะไรครับแปะฝาบ้านอย่างเดียวแล้วก็คุยแข่งกันเอาไปสร้าง status โน่นนี่นั่นแต่ปัญญาเนี่ยมันว่าในเรื่องของตัวเรา ถ้าจะจำแนกก็เป็นที่เจ้าชายว่าบัวสีเรา นึกออกไหม ถ้าความรู้มันดีจริงมันใช่จริงมันโอเคจริงประเด็นคือทำไมมันหยุดไวรัลไม่ได้ปะโทเอาแจกฮอนมาฟัง พอมันหยุดไวรัลไม่ได้ ไวรัลมันข้ามโลกอยู่ตอนนี้ ที่บ้านยังไม่มีใครหายอ่ะคิดว่านะอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ย ก็ไปเชิดชูบูชาวิทเยความรู้วิทเย คำว่าวิทเยให้อยู่นอกตัวครับ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเครื่องใช้ไม้สอย นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเป็นของจีน บรรลัยไส้เน่าแล้วครับซูโวยแล้วครับ เพราะอะไรครับ เพราะของจีนของทาเนี่ยดูหลังเสื้อนี่ไม่จินไม่ทาไม่ฉีดไม่อาบนี่เห็นไหม คืออย่าเอาวิทเยเข้าตัวอย่าเอาอะไร โห อย่าเอาจุดๆเข้าตัวกันแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหกระดานไม่สวยเลยวันนี้ไม่สวยเว้ยเฮ้ยเอาใหม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละไม่ใช่ละ สู่โว้ยเลย กระดานไม่สวยเลยอะ กล้องมันใกล้มาเปลี่ยน location ในการถ่ายทันไง โหเห็นหน้าอย่างนี้ อย่ากระโดดทีชนะ เย่เอาใหม่ มาละโอ้เห็นหน้าระยะใกล้เลยอะ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะได้อยู่แล้วทีนี้ เดี๋ยวค่อยจัด นึกออกไหม ตัดความรู้ที่ได้มาผมบอกว่าสิ่งที่ผมนำเสนอไม่ใช่ความรู้เป็นความรั่วมั่วซั่ว เพี้ยนกาวเพ้อเจ้อไร้สาระ ลงเหวลงคลอง นึกออกปะ เฮ้อไปติดกับดักความรู้อยู่นั่นน่ะ ใช่ปะ โอ้พอเหอะพี่ <laughs> นี่ไม่ได้ดุนะอ้าว นี่ไม่ได้ดุ คือหน้าตาพี่ก็ดีหุ่นพี่ก็ดี ทำไมพี่ยัง คือส่วนใหญ่อะครับไป อะไรอะนับ physical ภายนอกอะ นึกออกไหม physical คือหล่อสวยหล่อสวย หล่อสวยแต่ไม่คำนึงถึงภายในว่ามันอะไรดีอะ มันสะอาดไหมในตัวมัน clean and clear ไหมดีกว่าทับศัพท์ไปเลยมัน clean and clear ไหมในตัวเนี่ยเคยนึกถึงการทำความสะอาดในตัวเราไหม fit and firm เงี้ยมันไม่ผิดนะพี่ ผมก็อยากจะ fit and firm แต่ถ้าในตัวเรามันเน่าในอะเอา ถ้ามันเน่าใน ถ้ามันเน่าใน ออกมาก็ปากเหม็นน่ะไหนเห็นไหม นี่มันปากหมานี่ปากหมาปากหมานปากหมานนึกออกไหมครับ ที่สิ่งที่พี่เขาสื่อคืออย่ายึดติดความเข้าใจ ผมไม่เคยบอกเรื่องเข้าใจและไม่ได้พูดเรื่องยึดติดและผมพูดอยู่เสมอว่าเวลาเราเจอกันมันออนไลน์ไง เวลาเราเจอกันมันก็แค่ออนไลน์ เวลาไม่เจอกันมันก็ออฟไลน์ถามว่ามันจะเอาอะไรตรงไหนเข้ามาเชื่อมโยงกัน เพื่ออะไร ไม่พอเหรอชีวิตประจำวันอ่ะพอได้แล้วพี่ ชีวิตพี่แต่ละคนแต่ละท่านอ่ะเพื่อนเจื้อนอ่ะ โอ้โห เยอะแยะแต่แป๊ะแมวอ่ะกับผมตรงนี้คืออะไร ไม่ใช่อะไรไม่คือไม่อะไรอิสมาเป็นอยู่คือไปชัดเจนเนาะไปต่อ เนี่ยพยายามจะไปหาคำถามแจ่วฮอนเนี่ยว่าเขาเข้าใจอ่ะจำได้แล้วล่ะโอเคอ่ะจำได้แต่ความเข้าใจอ่ะยังอะไรยังสับเวกันอยู่ ไม่เจอไว้เฮ้ยไม่ได้ล็อกไว้ให้กับเจื้อนเดี๋ยวนะอันนี้มั้งนี่มั้ง ไม่ใช่นี่อันนี้ผสมพันธุ์ทางภาษาซึ่งก็ไม่ใช่อีกอะ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ครัชอีปอนศูนย์กลางเท่ากับ5 บวก 1อันนี้ก็น่าตอบนะเราไปเจอส่วนนี้มานะทุกคนง่ายมากไม่เอาอันนี้ก็ไปทางคณิตศาสตร์อีกแล้ว คือก็หมกมุ่นอยู่แต่คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ให้จำว่ามันคือจำนวนนับ แต่เวลาจำนวนนับเวลามันเป็นนับจริงๆมันก็นับฟังให้ดีนะจำนวนนับนะมันเป็นจำนวนนับ แต่เอาเข้าจริงๆมันก็นับจำนวนไม่ได้ งนไหมเนี่ยงนเนี่ยภาษาเนี้ยงนแน่ๆแหละอย่างงนไม่ได้ให้จดให้จำ ไม่ได้ให้อะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ให้คือลืออะ มันนับไม่ได้หรอกปะโถ ยังไงก็นับไม่ได้ อย่าให้มันมาถ้าเราจะรักจะเป็นเพื่อนเจือน อย่าให้วิทเยเข้ามาครอบกระบาลสเปียน